หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 อันนี้ค่อยๆเล่านะเรื่อยๆพี่มีเวลาให้นี้ ยาวๆเลย พร้อมแล้วลุยเลยฮะ
เหมือนที่นี้เคยเล่าไปในเรื่อง บ้านบันไดแดงอะค่ะพี่
ครับ
ก็คือว่าเจ้าดิษ ก็มีแฟนชื่อน้องแพรวใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มีเพื่อนสนิทที่ชื่อเจ้าเอ เรื่องที่หนูเล่าไปรอบที่แล้วเนี่ยมันอาจจะงงนิดนึงเพราะว่าหนูเรื่องมันไม่ครบ
อืมอืม
ก็คือพอคบกันแล้วเนี่ยทั้งสองทั้งเพื่อนกับน้องแพรวเนี่ยก็ได้ไปที่บ้านร้างด้วยกัน แล้วก็ได้ขึ้นไป ไปลองดี
อืมครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นน้องแพรวที่สะดุดล้มลงมา
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ พอเจ้าดิษ สืบไปสืบมาแล้วก็คือเจ้าเอไม่มาโรงเรียนแล้วก็ได้ไปตาม
อืม
พอไปพอมาก็มารู้ว่า เจ้าเอเนี่ยผูกคอเสียชีวิต
อืม
แล้วน้องแพรวก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
อา
ใช่ไหมคะ
ๆครับ
แล้ว ตอนจบเรื่องของเรื่องที่แล้วก็คือตอนนั้นก็คือเจ้าดิษเนี่ย เห็นว่า น้องแพรวเนี่ยมายืนอยู่ ข้างหลังตอนที่
อืม
ปิด จังหวะที่ปิดกระจกตรงระเบียงอะค่ะพี่
อืมครับ
ดิษก็เห็นเป็นสะท้อนร่างของน้องแพรว
อืม
อยู่ ข้างหลัง
ๆครับ
อันนี้หนูเริ่มเรื่องต่อเลยนะคะ
อาๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ สัญญาณมันจะเมื่อกี้มันมีแกว่งๆนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ชัดแล้วจะบอกว่าเรื่องที่น้องนิเกริ่นมานะเป็นชื่อเรื่องว่าบันไดแดงที่ใครที่ยังไม่เคยฟังนะครับเดี๋ยวว่างๆ เอา ไปย้อนฟังได้นะครับแล้วก็เรื่องที่น้องนิจะเล่าคืนนี้6ปีที่รอคอยนะฮะเป็นเรื่องที่ต่อจากเรื่องบันไดแดง นะครับ เนาะ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคฮะเชิญเลยฮะ
ค่ะก็คือกลับมาตอนที่ เจ้าดิษเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาพี่
อืม
สะดุ้งตื่นขึ้นมา รู้สึกว่า กระจกตรงระเบียงเนี่ยมันได้เปิด
ครับ
เสร็จแล้วเจ้าดิดก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็ คิดว่าตอนนั้นเราปิดแล้วนี่
อืม
ก็เลยว่าสงสัยคงจะลืม จริงๆอ่ะก็เลยลุกขึ้นไปปิดจังหวะที่ลุกขึ้นไปปิดค่ะ
อืม
กระจกเนี่ยมันสะท้อนเป็นร่างน้องแพรวค่ะยืนอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย เออเออ
แล้วสักพักน้องก็หายไปค่ะ ตอนนั้นก็ดิดบอกว่า พี่ ผมอ่ะเคยเห็นคนตายต่อหน้าเคยเห็นญาติเสียมาก็เยอะแต่ผมไม่เคยร้องไห้ในตอนนั้นก็ดิดน้ำตาไหลเลยค่ะ
อืมครับ
พอเช้าวันต่อมาเนี่ยดิก็ไปโรงเรียนค่ะแต่ว่าแอบอยู่ในห้องสมุด
อืม
ก็บังเอิญไปเจอส้มค่ะที่เป็นเพื่อนสนิทแพรว
ครับ
ส้มก็เลยเรียกดิดไปคุยเรื่องแพรว
อืม
แล้วเรื่องที่ส้มเล่าอะค่ะก็คือจุดเปลี่ยนทุกอย่าง จากที่หนูเคยเล่าไปในเรื่องบันไดแดง
เอ้ย เออ
ค่ะ ก็คือส้มเล่าว่า หลังจากที่กลับมาจากบ้านร้างวันนั้นนะคะ
ครับ
น้องแพรวเนี่ยได้ตัดสินใจผูกคอตายค่ะพี่เป้
อืม
ผูกอยู่ในห้องของส้มแต่ว่า ก็คือเหมือน อยู่ในบ้านเดียวกันแต่ว่านอนกันคนละห้องอะค่ะ
ครับ
ตอนเช้าเนี่ยส้มไปเคาะประตูเรียกแพรวค่ะเพื่อที่จะไปโรงเรียนด้วยกัน
อืม
เคาะเท่าไหร่ แพรวก็ไม่เปิดค่ะ
ครับ
เอากุญแจสำรองมาไข
อืม
ก็เห็นว่าน้องแพรวผูกคอเสียชีวิตแล้ว
อืม
วันนั้นนะคะเจ้าดิด ยิ่งฟังก็ยิ่งสับสนพี่
ครับ
แบบเอ้า ไหนพี่แพรบอกว่าแพรโดนรถชนไง
เออ
ส้มก็เลยบอกว่า เป็นการปิดข่าวของครอบครัวแพรวค่ะไม่อยากให้ข่าวเนี่ยกระโตกกระตาก
อืม
ก็เลย บอกส้มว่าถ้าใครมาถามเนี่ยให้ตอบไปว่าน้องแพรโดนรถชนแต่สรุป
อืม
น้องแพรผูกคอ
ผูกคอตาย
ใช่ค่ะหลังจากที่กลับจากบ้านร้าง
เออๆเออ
เอก็เหมือนกัน แต่ว่าที่ดิสงสัยเนี่ยคือทำไมครอบครัวของน้องแพรต้องปิดบังดิดด้วย
อืมครับ
ทุกอย่างอะค่ะมันตีกันหมดในหัวเลย คืนนั้นก็ดิบอกว่าดิดนอนอยู่ก็เหมือนมีคนนะคะมานอนข้างๆพี่
อืม
พอลืมตาขึ้นมาเนี่ย ก็เห็นเป็นแพรวค่ะ
อุ๊ย
ที่นอนหันหลังให้อยู่
เออ
ดิดบอกว่าดิดขยับตัวไม่ได้เลย สักพักหนึ่ง แพรวก็หายไปค่ะ
ครับ
ดิดบอกว่าดิดเห็นแพรวออกมาแบบเนี้ยหลายปีมากเลยพี่ แพรวจะมาเข้าฝันแบบเดิมๆทุกครั้ง
อืม
ก็คือแพรวเนี่ยจะมาเข้าฝันดิดแล้วจะพูดกับดิดว่า เธอ เขาขอโทษ
ครับ
เธออย่าโกรธเอนะ เอไม่ได้ทำอะไร
อ้อ
ฝันทุกครั้งก็จะจบลงแบบนี้ค่ะ
ครับ
ดิดเก็บความสงสัยมาหลายปี
อืม
จนท้ายที่สุดเนี่ยความจริงก็มาเฉลยเมื่อ 3-4 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ
อุ๊ยเออ
ก็คือหลังจากที่หนูเล่ากับพี่ไปได้2 วัน
ครับ
ค่ะ ก็คือ ดิดเนี่ยใช้ชีวิตโดยการที่มีแพรวนะคะ ตามตลอด
อืม
คือไปที่ไหนจะไปอยู่จังหวัดไหนคือก็จะมีน้องแพรวเนี่ยค่ะตามตลอด จนดิดมีแฟนใหม่แล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านแฟนคนปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครับ
คือช่วงตอนนั้นที่ดิดเล่าให้หนูฟังรอบแรก ประมาณ 3-4 วัน
อืม
ดิดเนี่ยได้ลากลับไปที่กรุงเทพค่ะ กลับไปทำธุระ แต่สิ่งแรกที่ดิดไปก็คือไปที่ โกศกระดูกน้องแพรวค่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่ดิดเนี่ยทำตอนที่อยู่กรุงเทพก็คือ ดิดจะเอาดอกกุหลาบสีขาวอะค่ะที่น้องแพรวชอบเนี่ยไปเปลี่ยนให้ทุกวันเลย
อืม อืมครับ
แต่ดิดบอกว่าครั้งนี้ไปแล้วมันแปลกพี่ มันมี แจกันใส่ดอกกุหลาบขาววางไว้หน้าอัฐิแพรว
อืม
ก็เลยงง ว่านอกจาก ตัวเองแล้วเนี่ย มีใครเอาดอกกุหลาบมาเปลี่ยนอีก
อืมครับ
จังหวะที่ ดิดกำลังจะวางช่อดอกไม้
อา
มันก็มีคนบ้าคนหนึ่งพี่มาแย่งดอกไม้จากมือมัน
อุ๊ย คนบ้า
แล้วก็วางใช่ค่ะ คือวิ่งมาแล้วก็
เออ
คว้าดอกไม้แล้วก็เอาไปวางแทน
เหมือนคน เหมือนคนสติ เหมือนคนสติไม่ดีอยู่ที่อยู่แถวนั้นอะนะ
ใช่ค่ะ
เออๆครับ
แล้วก็พูดขึ้นมาว่า แพรวดิดมาแล้วดิดมาหาแพรวทุกวันเลย
อุ๊ย เออ
ดิดมันก็งงอะพี่
เฮ้ยรู้ชื่อเออ
แล้วก็นั่งลงแล้วมองดีๆ คือดิดบอกว่า มันช็อกมากเลยตอนนั้นน่ะพี่
ทำไมอะ
ก็ไอ้คนที่เสียสติอ่ะ
เอ๊ะ
ก็คือเอ
อุ๊ย นี่ เอที่บอกว่าผูกคอตายในห้องในห้องอะนะ
ใช่พี่ ใช่
อุ๊ย
คราวนี้ดิดมันงงมากเลยมันงงด้วยมันตกใจด้วยมันบอกว่ามีคำถามอยู่ในหัว ว่าเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดคืออะไร
เฮ้ยช็อกช็อก เออ
ใช่ คือตอนที่น้องมันมาเล่าหนูฟังอ่ะหนูก็บอกเป็นไปเจอใครไปเจอเองไงพี่หนูก็ตกใจ แล้วดิดมันก็นั่ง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 ไปสักพักหนึ่งนั่งคิดไปสักพักหนึ่ง
อา
ก็มี พระรูปหนึ่งค่ะ
อา
เดินมาแล้วทักว่า โยมรู้จักผู้ชายคนนี้หรอ
อา
นี่ก็บอกไปว่า รู้ครับเขาคือเพื่อนสนิทผม หลวงพี่ก็เลยบอกว่า
อืม
ตามหลวงพี่มาที่กุฏิหน่อย ดิดก็เลยเดินตามไปค่ะ พอไปถึงเนี่ย หลวงพี่ยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้
เออ ครับ
จดหมายนั้นคือจดหมายของน้องแพรวค่ะ
อืม
พอดิดเปิดอ่าน น้ำตาก็ไหลเลยพี่
อืมครับ
ซึ่งแพรวเนี่ยเขียนไว้ก่อนที่แพรวจะฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
ใจความในจดหมายก็ประมาณนี้ค่ะ
อา
เธอ เขาขอโทษ เขาไม่กล้า ที่จะบอกความจริงกับเธอ แต่เขาหวังว่าวันหนึ่ง เธอจะรู้ความจริงทั้งหมด
อืม
เขาจะอยู่กับเธอไปจนกว่าเธอจะรู้ทุกอย่าง
ครับ
เขาไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย เขารักเธอนะ
อืม
ดูแลตัวเองดีๆ อย่ากินเหล้าสูบบุหรี่เยอะ คำที่เขาบอกว่ารักอ่ะ เขารักเธอจริงๆนะ
อืมครับ
เธออย่าลืมนะ เพราะว่าเขาอ่ะ ไม่ได้มีชีวิตมาเดินบอกเธออีกแล้ว
อืม
อีกอย่าง อย่าโทษตัวเอง อย่าโกรธเอนะ เอไม่ได้เป็นคนทำ
โอ้ย
ไม่ว่าเธอจะได้ยินอะไรมาเธอต้องมีสติ เอซื่อสัตย์กับเธอมากนะ
อืม ครับ
สุดท้ายที่จะบอกดูแลตัวเองดีๆจากนี้ไปอ่ะไม่มีเขาอยู่เคียงข้างแล้ว แล้วก็ลงท้ายด้วยแพรวรักดิกนะ
อืม
พอ เจ้าดิกอ่านจบค่ะ ก็เลยถามหลวงพี่ว่า หลวงพี่รู้อะไรอีกไหมครับ
ครับ
หลวงพี่ก็ตอบว่า รู้สิ เพราะเพื่อนโยมเล่าให้หลวงพี่ฟังก่อนที่จะเสียสติ
อืมคือคุณเอ
ใช่ค่ะ
อืม
หลวงพี่บอกว่า หลังจากที่เสร็จงานศพแพรวเนี่ย เอก็มาที่นี่ทุกวันเลยนะ
ครับ
เอาดอกไม้มาเปลี่ยนทุกวัน หลวงพี่เคยมาแอบดูก็เห็นเอมานั่งคุยคนเดียวว่า ดิดฝากเราเอาดอกไม้มาให้แพรวนะ
อืม
หลังจากที่ดิดหายตัวไปเนี่ย เอก็ตามหาดิดมาตลอดจนวันหนึ่งค่ะ เอเนี่ย ได้มาหาหลวงพี่
อืม
พร้อมกับจดหมายฉบับนี้แหละ แล้วบอกหลวงพี่ว่า ถ้าวันไหน หลวงพี่ เห็นเพื่อนผมมา ให้เอาจดหมายฉบับเนี้ย
อืม
ให้เพื่อนผม
อืมครับ
และเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟัง
อา
ค่ะ แล้วเอก็เล่าทุกอย่างให้หลวงพี่ฟังค่ะ
อื้อฮือ
ก่อนที่คือ2 เดือนก่อนที่ พวกดิสจะไปบ้านร้างกัน
ครับ
แพรวเนี่ย ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ
อืม
แล้วบังเอิญไปเจอกับเจ้าเอ ที่ไปกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่กลุ่มของดิสอะค่ะ
อืมครับ
พอเจอก็ทักทายปกติค่ะ เอถามว่าดิสไม่มาด้วยเหรอแพรว
อืม
แพรวก็บอกไปว่าไม่ได้มาหรอกดิสป่วย ช่วงจังหวะที่ แพรวกับเอคุยกันนะคะ เพื่อนเอเนี่ย เห็นแพรวก็เลยเกิดชอบขึ้นมา
อืม
ก็เลยบอกว่าเอ ติดต่อให้กูหน่อยดิ
ครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะ เอบอกว่า ไม่ได้นั่นแฟนเพื่อนกูไม่ได้ไม่ได้ พอเพื่อนของเอค่ะได้ยินก็ไม่พอใจแต่ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อืม
พวกนั้นก็พากันเดินเข้าห้องน้ำไป
ครับ
แล้วเอก็เลยตามเข้าไปทีหลัง
อืม
เลยไปได้ยินพวกมันพูดว่า เดี๋ยวกูจะไปฉุดแพรว
อุ๊ย
พอเอได้ยินอย่างนั้นค่ะเอก็โกรธมากแล้วก็เดินเข้าไปหาเรื่อง
อา
ไปเอาเรื่องเลย แต่ด้วยความที่กลุ่มนั้นนะคะเป็นเพื่อนอยู่โรงเรียนเดียวกันก็เจ้าเอก็โดนลุมสกันไป
อืม ครับ
แล้วสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็เกิดค่ะ เมื่อเพื่อนของเจ้าเอเนี่ยพยายามจีบแพรวแต่แพรวไม่เล่นด้วยพี่
อืม อาๆ
จังหวะที่แพรวกำลังจะกลับคอนโด เพื่อนเจ้าเอค่ะ ขับรถตามมา พอมาถึงช่วงซอยเปี่ยวที่ไม่มีคนนะพี่
ครับ
มันก็เลยขับรถไปตีคู่
เออ
และทำการฉุดน้องแพรว
โอ
กับ
๊ย
พี่แพร เพื่อจะไปข่มขืน
อื้อฮือ
ก็คือไปลุมโทรมอะค่ะ แต่คนที่โดนลุมโทรมคือน้องแพรวคนเดียวพี่ มันจับพี่แพร มัดไว้เฉยๆมัดมือมัดปาก พอพวกมันทำการข่มขืนเสร็จแล้วอ่ะ มันก็ปล่อยพี่แพรแล้วก็ขู่ว่า อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะห้ามแจ้งตำรวจ
อืม
ไม่งั้นมันจะฆ่าซะ แล้วพวกมันก็ขับรถออกไปค่ะ
อื้อฮือ
พี่แพรรีบวิ่งไปดูน้องในสภาพที่ หนูเข้าใจความรู้สึกนั้นนะ
อืมอืม
สภาพที่อิดโรยแล้วก็เสียขวัญมาก ก็เอที่ ตามมาค่ะ
ครับ
ก็ดันมาเห็นพอดี เอเห็นก็ถึงกระสุดเลยพี่ แค้นมาก แค้นแทนดิสมาก
อืม
แต่ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ก็เลยเก็บความลับเอาไว้ทั้งสองคนเลย จนวันหนึ่ง แพรวมาบอกกับเอว่า แพรวท้อง
อืม
ตัวเอก็น่าเสียเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกแพรวว่า เดี๋ยวแพรวไปเอาเด็กออกนะ
อืมครับ
เพื่อที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติ แพรบอกว่าแพรไม่กล้า เอก็เลยคิดเรื่องบ้านร้างขึ้นมาค่ะพี่เป้
เออ
ก็คือทั้งแพรวแล้วก็ตัวเอเนี่ย วางแผนเอาไว้ เพื่อที่จะไปบ้านร้างเพื่อที่จะสร้างเหตุการณ์ ให้แพรวเนี่ย
อืม
สะดุดล้มตกบันไดลงมาเพื่อให้แพรวเนี่ยตกเลือด
อ้อ
แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะพี่แพรวก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย
โอ้ย
ด้วยที่ตัวเอค่ะรู้เรื่องทั้งหมดเลย แต่ไม่กล้าที่จะบอกกับดิษ
อืม
วันที่ดิษไปหาที่ห้องอะค่ะที่ว่าไปเคาะประตูครั้งแรกเลยอะ
อืมครับ
นั่นอะ คือเอจริงๆพี่
อืม
แล้วเอก็กุเรื่องขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยผูกคอตาย
อืม
แล้วก็แอบเอาดอกไม้เนี่ย มาให้แพรวทุกวันเลย
ครับ
วันหนึ่ง เอไปหาพวกที่ทำกับแพรวอะค่ะ แล้วตะโกนบอกไปว่า พวกมึงระวังตัวไว้นะ
อืม
ตายทั้งกลมเฮี้ยนแค่ไหน พวกมึงทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งต้องวิบัติ
ครับ
ชีวิตมึงต้องวิบัติไม่ตายดี
อา
พอพูดจบแล้วก็กลับค่ะ ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนค่ะพี่
ครับ
ไอ้พวกนั้นก็ตายจริงๆ
อ้อ
ตายด้วยการ ผูกคอตายค่ะพี่เป้
อุ๊ย
ก็เอได้ไปสืบจากพ่อแม่ของพวกนั้นนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าก่อนที่พวกนั้นจะตายเนี่ย พวกนั้นเพ้อค่ะ
อืม
เพ้อว่ามีผู้หญิงเราไปอยู่ด้วย
ครับ
แล้วเอก็บอกว่าสุดท้ายแล้วแพรก็ทำสำเร็จ
โอ้ย
แต่ด้วยวิบากกรรมอะค่ะเรายังไปไหนไม่ได้ หลังจากวันนั้นเอก็กลายเป็นคนเสียสติ พอเจ้าดีได้ฟังแล้วอะค่ะ ก็ร้องไห้เลยพี่
อืม
หลวงพี่เลยถามต่อว่า รู้ไหมว่าคนที่ฉุดแพรวไปคือใคร
ใคร
ก็คือคนที่ พี่ดิษไปกระชากคอเสื้อมาถามที่หน้าโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งอะค่ะพี่เป
อ่าอ่า
นั่นแหละ พอตอนนั้นดิษบอกดิษคลายความสงสัยเรื่องทั้งหมดแล้ว ก็ได้กระจ่าง และดิษก็เลย ยิงคำถามกลับไปว่า ทำไมหลวงพี่ถึงรู้ หลวงพี่ตอบว่าอย่ารู้ต่อเลย รู้แค่เรื่องที่ควรรู้ก็พอ
อืม
ขอให้มันจบแค่นี้ แล้วโยมจะทำยังไงต่อ ดิบอกว่าผมไม่เคยลืม ผมคิดถึงเขาทุกวัน
อืม
ถึงแม้ว่าผมจะมีแฟนมีลูกแล้วก็ตาม ผมยังคิดถึงเขาอยู่เพราะว่าวันที่เขาเสียเนี่ย ผมไม่มีโอกาสได้บอกลาได้กอดเขาเลย
ครับ
ถ้าเขาจะอยู่ ผมก็จะให้เขาอยู่ ผมจะไม่ขอให้เขาไป
อืม
ถ้าวันไหนเขาพร้อมที่จะไป ก็ให้เขาไปเอง พอเจ้าดิษพูดจบอะค่ะ
ครับ
หลวงพี่อะค่ะก็ โผเข้ามากอดเจ้าดิษเลย
อืม
แล้วก็พูดว่า หลวงพี่ขอโทษนะที่ปกป้องคนที่โยมรักไว้ไม่ได้
อุ้ย เออ
ดิษตกใจพี่
เออ
แล้วมองไปที่หน้าหลวงพี่ดีๆ
เฮ้ย
ที่จริงแล้วหลวงพี่ก็คือเจ้าเอค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่า
เออ
หนูจะบอก ตรงนี้ก็คือ ลักษณะของร่างกายเนี่ยมันคล้ายกันเนาะ และคนที่เสียสติเนี่ยคือเจ้าดิษเนี่ยสังเกตแค่แผลเป็นตรงหางคิ้ว
อืม
ว่าเพราะว่าดิษบอกว่าดิษอะเคยเป็นคนผลักไอเอ ตกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละพี่และมีแผลตรงหางคิ้ว
อืม
ดิษมันเห็นแค่นั้นมันก็เลยนึกว่าเป็นไอเอตอนแรก
อืม อืม
แต่พอจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเอก็คือหลวงพี่
โอ้ยอืมครับ ซับซ้อนอืม
แล้วส่วนคนที่เป็นบ้าล่ะค่ะ ก็คือเพื่อนของ หลวงพี่ ที่ไปฉุดแพรวไปข่มขืน
อ๋อ
พอดิสฟังแล้วดิสก็อึ้งเลยพี่แล้วก็น้ำตาไหลแล้วบอกว่า ในที่สุดผมก็ได้ฟังทุกอย่างออกจากปากของพี่
อืม
คือผมไม่ติดใจอะไรแล้วแหละ ผมไม่เคยโกรธใครเลย นอกจากตัวเองที่หูเบา คิดว่าหลวงพี่เป็นคนทำ จนได้มารู้ความจริงว่าทำไมแพลวถึงพยายามบอกดิส
อืม
ว่า เธออย่าโกรธเอนะ เอไม่ได้เป็นคนทำ
อืมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือพอดิสได้ฟัง เหมือนแบบว่าได้เคลียร์ปัญหาในใจกันแล้วอะค่ะได้คุยความในใจ นี่แหละดิสมันก็เลยกลับมาเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ ให้หนูฟัง
อืม ครับ
แล้วดิสก็บอกว่าดิสไม่โกรธหรอกเพราะว่า สิ่งที่สงสัยมาหลายปีเนี่ย มันถูกเฉลยออกมา หมดแล้ว
อืม เออ เฮ้ย พี่ตกใจตอนที่ คนชื่อเอเนี่ย ตอนแรกที่ตกใจเลยคิดว่าเป็นคนบ้าคนนั้นแต่สุดท้าย คนชื่อเอกลายเป็นหลวงพี่ สลับไปสลับมาเออ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็คือคนชื่อเอเนี่ยรู้เรื่องเป็นคนที่กำความลับทั้งหมดเอาไว้ในมือเลย ว่า
ใช่ค่ะ
น้องแพรวที่ผูกคอตายเพราะอะไร เออ แล้วก็ตัวเอง รู้ความจริงทั้งหมด ที่บ้านหลังนั้นแล้วก็เรื่องที่น้องแพรวไปเจอ ที่ ถูกกระชากไปข่มขืนนะฮะ เฮ้ยพอมาฟังเรื่องนี้เรื่องราวมันก็กระจ่าง เป็นบทสรุปของ เรื่องบ้านบันไดแดง6 ปีที่รอคอย
ใช่ค่ะ
เอ้ย ฟังแล้วรู้สึกหดหู่จังเลยถ้าเรื่องนี้ พี่อยากให้เป็น ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงอ่ะจริงๆนะ ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงเลยเพราะว่ามันหดหู่อะนะคนคนหนึ่งที่ เสียทั้ง ลูกในท้องแล้วก็เสียทั้งคนรักไปนะโดยที่ตัวเองไม่ได้พูดความจริงเลย
คือ
อืม
เอาจริงๆป่ะความรู้สึกหนู ถามว่าหนู มันมีเรื่องมีเซนส์ไหม
อืม
ความรู้สึกหนูรู้สึกว่าตอนที่ทาง ช่องเดอะช็อคทักมาพี่โทรมาเลยแหละ
อืม
ตอนนั้นหนูยังเรียบเรียงไม่เสร็จ
ครับ
หนูเรียบเรียงได้แค่ถึงเรื่องบันไดแดงเอง
อืม
แต่หนูก็บอกว่าคือเรื่องนี้หนูตั้งใจจะมาเล่ากับพี่เป้ไงจะเล่าแค่รายการพี่เป้รายการเดียว
อืม ครับ
แต่มันเหมือนอะไรโดนจิตโดนใจว่า อ่ะเราพูดออกไปแบบนั้นอะทางที่เราไม่ได้อยากเล่าหรอกว่า
อืม
เอางี้ดีกว่าถ้าเรียบเรียงเสร็จอะเดี๋ยวทักหา
ครับ
คืนนั้นเสร็จจริงๆพี่
อืม ไม่เป็นไรฮะจะเล่าที่ไหนที่ไหนก็ได้หมดครับเพราะว่ามันเป็นรายการที่ พวกเราชอบกันอยู่แล้วนะฟังในการฟังเรื่องผีๆแบบนี้ได้หมด นี่ไม่ต้องซีเรียส
รู้
อืม
ไม่พี่ความรู้สึกหนูเหมือน เขาอยากให้หนูเล่า
อ๋อครับ
ก็
อืม
ตอนนี้ มีญาติของ น้องแพรวอะค่ะอยู่ใน stream ก็นี่ขออนุญาตนะคะแล้วก็
ครับ
ขออนุญาตเอาเรื่องน้องมาเล่าไม่ได้เจตนาเล่าให้คนอื่นวิจารณ์เนาะ
อืม อืม
คืออยากเล่าสู่กันฟังให้เป็นแค่เรื่องเล่าก็พอค่ะ
อืมอืมครับได้ฮะ นะครับก็ ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้แล้วก็เหตุการณ์นี้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับน้องนี้ที่อุตส่าห์ เรียบเรียงเรื่องนี้ พี่ว่าเรื่องนี้ นี่น่าจะเรียบเรียงอยู่เป็นวันนะ ใช่ไหม
2 วันพี่
อืมอืม ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ โหย สละเวลาแล้วก็เรียบเรียงเรื่องนี้มาเล่าให้พวกพี่แล้วก็รายการก๊อกก๊อกก๊อกของเรานะนี่นะ อืม
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องแบบนี้เดี๋ยวพี่ทักไป
ได้ค่ะ
หรือนี้ทักมาหาพี่ได้ตลอดเวลาเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนี้ ที่มาเปิดรายการให้พี่เป็นเรื่องแรกเลย ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณพี่เป้ที่ให้โอกาสค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ